นิทานชาดกเรื่อง เตมียชาดก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ กรุงพาราณสี พระเจ้ากาสิกราช และพระนางจันทาเทวี ทรงปกครองเมืองอย่างร่มเย็น แต่ทั้งสองพระองค์ยังไม่มีพระโอรส จึงได้อธิษฐานขอลูกน้อยผู้มีบุญญาธิการ ไม่นานนัก พระนางจันทาเทวีก็ทรงมีพระประสูติการพระโอรสนามว่า เตมียกุมาร ทั่วทั้งเมืองต่างเฉลิมฉลองด้วยความยินดี วันหนึ่ง ขณะที่เตมียกุมารยังทรงพระเยาว์และประทับอยู่บนตักของพระบิดา พระราชากำลังตัดสินคดีโจรสี่คน และได้สั่งลงโทษอย่างน่ากลัว เมื่อเตมียกุมารได้ยินดังนั้น ก็ทรงระลึกชาติได้ว่า ในอดีตพระองค์ก็เคยเป็นกษัตริย์ และต้องตัดสินลงโทษผู้คนเช่นกัน ซึ่งการกระทำนั้นส่งผลให้พระองค์ต้องไปเกิดในนรก เตมียกุมารทรงหวาดกลัวอย่างยิ่ง และไม่ต้องการที่จะเป็นกษัตริย์เพื่อทำบาปอีกต่อไป ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เตมียกุมารจึงทรงตั้งจิตอธิษฐานอย่างแน่วแน่ และแกล้งทำเป็นคนพิการ พูดไม่ได้ ไม่ได้ยิน และเดินไม่ได้ เพื่อหลีกเลี่ยงการขึ้นครองราชย์ เวลาผ่านไป สิบหก ปี แม้พระราชาและพระราชินี จะพยายามหาหมอมารักษาเพียงใด เตมียกุมารก็ยังคงนิ่งเฉยไม่ไหวติง ด้วยความอดทนอดกลั้นอย่างสูงสุด ในที่สุด เหล่าอมาตย์จึงกราบทูลว่า เตมียะกุมารเป็นกาลกินีของบ้านเมือง ควรนำไปฝังในป่าช้าเสีย แม้จะเสียใจเพียงใด แต่พระราชาก็จำต้องทำตาม สุนันทสารถีได้รับมอบหมายให้นำราชรถพาเตมียกุมารไปยังป่า เมื่อถึงที่หมาย เขาก็เริ่มลงมือขุดหลุมเพื่อเตรียมฝังเจ้าชาย ในขณะนั้นเอง ก็ทรงลุกขึ้นยืนอย่างแข็งแรง แล้วตรัสกับสุนันทสารถีด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน พระองค์ทรงเล่าเหตุผลทั้งหมดที่ต้องแกล้งทำเป็นคนพิการมาตลอด สิบหก ปีว่า เราไม่ได้โกรธเคืองผู้ใดเลย ที่ทำเช่นนี้ ก็เพราะไม่ต้องการเป็นกษัตริย์ผู้สร้างบาป เราปรารถนาเพียงการใช้ชีวิตอย่างสงบในป่าเท่านั้น สุนันทสารถีเมื่อได้ฟังก็บังเกิดความเลื่อมใสในความดี และความอดทนอันยิ่งใหญ่ของเจ้าชาย จึงรีบกลับไปกราบทูลเรื่องทั้งหมด ให้พระราชาและพระราชินีทราบ ทั้งสองพระองค์รีบเสด็จมายังป่าทันที เมื่อได้พบพระโอรสที่แข็งแรงเป็นปกติ ก็ทรงดีใจจนน้ำตาไหล และเข้าใจในความตั้งใจอันดีงามของพระองค์ นับจากนั้น เตมียกุมารก็ได้ออกผนวชเป็นฤาษีบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าอย่างมีความสุข สมดังที่ตั้งใจไว้ และเรื่องราวความอดทนอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ก็เป็นที่เล่าขานสืบต่อมา